ส่องการ์ดงานแต่ง แพทริเซีย โน๊ตวิเศษ ที่ไม่มีใครเคยเห็น เรียบหรู ดูแพงต้องบอกว่าทำเอาตาลุกวาวมาก เมื่อเราจะพาทุกท่านมาส่องการ์ดงานแต่ง แพทริเซีย โน๊ตวิเศษ เรียบหรู ดูแพง สมฐานะทายาทหมื่นล้านต้องบอกว่าอลังการงานสร้างสำหรับงานปาร์ตี้สละโสดว่าที่สะใภ้หมื่นล้าน แพทริเซีย โน๊ตวิเศษ เรียบหรูไฮโซ คนบันเทิงยินดีเพียบ จนแขกร่วมงานโพสต์แคปชั่น งานไม่ใหญ่แน่นะวิ โดยทั้งคู่ได้จัดงาน Bachelor and Bachelorette Night หรือที่รู้จักกันดีคือ ปาร์ตี้สละโสด เป็นธรรมเนียมสนุกสนานที่บ่าวสาวนิยมปฏิบัติกันก่อนจะเข้าพิธีแต่งงาน และในเวลาต่อมา แพทริเซีย กู๊ด นั้นก็ได้สวมใส่ชุดไทยศิวาลัยแบบดั้งเดิม จากแบรนด์วนัทเฟิร์สและวนัทกูตู เพื่อเข้าพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช เพื่อขอพรเพื่อชีวิตคู่ก่อนเข้าพิธีวิวาห์ในเดือนหน้าต้องบอกว่าทำเอาตาลุกวาวมาก เมื่อเราจะพาทุกท่านมาส่องการ์ดงานแต่ง แพทริเซีย โน๊ตวิเศษ เรียบหรู ดูแพง สมฐานะทายาทหมื่นล้าน โดยการ์ดของทั้งคู่นั้นมาในธีมสวนอังกฤษ ที่โน๊ตวิเศษ ขอว่าที่เจ้าสาว แพทริเซีย แต่งงานนั่นเอง